จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ยืนยันจากใจ สิ่งใดเธอต้องการแม้จะเหนื่อยฉันไม่หวั่น ทำได้เพื่อเธอ
กุญแจไหมป่ะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวตอนเย็นก็กลับมา
ตอบแทนที่เธอให้ความเหงา
จำไหมเนี่ย เอาแล้วกระเป๋ามันไม่แยก
ก็ชุดเปลี่ยนไง
ตอบแทนที่ดีเสมอ
อ๋อ
จะไม่ทำให้เธอ ผิดหวัง
หยิบดิ
มันเริ่มมันลงทะเบียน11 โมง
ที่ไหนที่จอดรถที่เดิมไหม
อือฮึ
ขอบคุณจริงๆที่รักกัน
มาหาที่จอดกัน
โอ้
ขอบคุณที่เธอไม่มองข้าม
หน้าบ้านไม่มี
อยากย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคน
หาที่จับปลาไม่ได้ <laughs> จับปลาปล่อยบ่อ
ของเธอ จะรักจะดี กับเธอ ขอให้เธอ ได้รู้ไว้
มาเลยเดี๋ยวถอยเลยรถคันนี้ถอยเลย
ไปไม่ได้ไปได้ที่ไหนล่ะรถ
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ
มันท่วมเยอะแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ท่วมไม่เยอะนะเนี่ย
จะรักเธอตลอดไป
ต้องส่งเมลไปให้เขาดูนะ
ทั้งหัวใจฉันให้เธอ
รถเก๋งไม่น่ามาหรอกเสียวเสี่ยง2 วันนะพี่ลา2 วันเลยแหละไม่ไปไหนหรอก เดี๋ยว
นั่งรถเนี่ย
โทรไปเขาไม่รับ
อยากดูแล เมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงา เมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน
คนซ้ายนะ แต่ที่บ้าน
แล้วจะฝนไหม
ไม่ขึ้นหรอกฮะ
ไม่น่าจะขึ้นนะมั้ง
ไม่ถึงที่บ้านถ้าที่บ้านถึงข้างนอกก็เละดิถูกป่ะ เพราะเห็นไหมที่มันตกเห็นไหมหน้าไอ้ตรงหน้าบ้านเราอ่ะเห็นไหมยังเป็นเนินอยู่เลย
หากต้องการมีใคร
ไงมันก็ไม่เข้าบ้านถึงไงมันก็ไม่เข้าบ้านโอ้ยถ้าเข้าบ้านขนาดนั้นโอ้ยไม่ไหวหรอก
พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง
ป้าหยุดขายไปเลยอะป้า เนี่ยมอเตอร์ไซค์ดับอะมอเตอร์ไซค์ไม่น่ามาหรอก เสี่ยง
หากว่าเธอท้อแท้ วันใด
เนี่ยไม่ถ่ายก็ดูนะทะเลเนี่ย
ใจ ร้อนรน หากต้องการมีใคร สักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอ เป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใย แต่เธอเรื่อยไป แม้ จะเป็นคน
ก็ฝนวันนี้ถ้ามา2 วันนี้ก็ขึ้นแน่ๆเอาขึ้นอีก